วันอังคารที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวนายนา ใยบัวทอง พนักงานตรวจความปลอดภัย เข้าตรวจสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างต่างด้าวทำงานและประสบอันตรายจากการทำงานตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกิจกรรม Safety Campaign เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยตามแคมเปญการบูรณาการตรวจเข้ม Safety Inspection Together Campaign กับสำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพร สำนักงานประกันสังคมจังหวัดชุมพร และอนุกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดชุมพร ในพื้นที่อำเภอละแม จังหวัดชุมพร จำนวน สอง แห่ง หนึ่ง บริษัทชุมพร เอส พี ปาล์มออยล์ จำกัด ประกอบกิจการผลิตน้ำมันพืช สอง บริษัท นีโอเทค ไพลวูด จำกัด สาขาละแม ประกอบกิจการอบและอัดน้ำยาไม้ พบสถานประกอบกิจการตามข้อ สอง ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงานเรื่องอัคคีภัย จป คปอ ของสถานประกอบกิจการ ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัยจักได้ดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายต่อไป วันพุธที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และนางปริชาติ สกมาศ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคใต้ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบ Microsoft Teams ณ ห้องประชุมสำนักงานอำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพุธที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานครั้งที่ สาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงาน อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพุธที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวนายนา ใยบัวทอง พนักงานตรวจความปลอดภัย เข้าตรวจสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างต่างด้าวทำงานและประสบอันตรายจากการทำงาน ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กิจกรรม Safety Campaign เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยตามแคมเปญการบูรณาการตรวจเข้ม Safety Inspection Together Campaign กับสำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพร สำนักงานประกันสังคมจังหวัดชุมพร และอนุกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดชุมพร ในพื้นที่อำเภอปะทิวและท่าแซะ จังหวัดชุมพร จำนวน สาม แห่ง หนึ่ง บริษัท พี เจ รับเบอร์ จำกัด สอง บริษัทปกรณ์พงษ์อินเตอร์เทรด สาขาชุมพร สาม ห้างหุ้นส่วนจำกัดท่าแซะค้าไม้ พบสถานประกอบกิจการตามข้อ สอง ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน เรื่องสัญลักษณ์เตือนอันตรายจากไฟฟ้า อัคคีภัย จป และคปอ ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัยจักได้ดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายต่อไป วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมพิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีบริษัท ซี พี เอ็กซ์ตร้า จำกัดมหาชน โลตัส สาขาหลังสวน ร่วมประชุมณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมประชุมคณะกรรมการ จัดงานโลกทะเลชุมพรครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ดชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดชุมพร อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายเทียนชัย ชูกิตติวิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุวิสาร แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และนางสาวนายนาเยบัวทอง พนักงานตรวจความปลอดภัย เข้าตรวจสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างต่างด้าวทำงาน และประสบอันตรายจากการทำงาน ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กิจกรรม Safety Campaign เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยตามแคมเปญการบูรณาการตรวจเข้ม Safety Inspection Together Campaign กับ สำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพร และ อนุกรรมการความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดชุมพร พื้นที่อำเภอสวีและเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร จำนวน สาม แห่ง หนึ่ง บริษัทมาบอมฤตพาราวูด จำกัดสาขาสวี สอง บริษัททุ่งคาคอนกรีต จำกัด สาม เรือประมงกมานะพาณิชย์ เก้าเก้าเก้า มีนางทัศนีคงคาสุริฉายเป็นเจ้าของเรือ พบสถานประกอบกิจการตามข้อ หนึ่ง ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน เรื่องสัญลักษณ์เตือนอันตรายจากไฟฟ้า อัคคีภัย จปและคปอ ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัยจะได้ดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายต่อไป
สรุปผลการรับคำร้อง ครเจ็ด และผลการวินิจฉัยคำร้อง ครเจ็ด ประจำวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับคำร้อง ครเจ็ด จำนวน หนึ่ง คำร้อง นายจ้าง หนึ่ง คน ลูกจ้าง หนึ่ง คน เป็นเงินค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท หลักประกันการทำงานที่เป็นเงินสด สามพันห้าร้อย บาท รวมจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท วันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบหนึ่ง ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้จังหวัดชุมพร และศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มีนายจ้างจำนวน สิบเก้า คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด สี่สิบสอง คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด
ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเลตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจ จำนวน แปดสิบสอง ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจ จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน แยกเป็นสัญชาติไทย จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน สัญชาติเมียนมาจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน สัญชาติกัมพูชา จำนวน เก้า คน สัญชาติลาว จำนวน หนึ่ง คน และสัญชาติอื่นๆ จำนวน หนึ่ง คน